จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจในประเทศเป็นอย่างมาก ทั้งการผลิต การส่งออก การท่องเที่ยว และการบริโภคของประชาชน ภาคธุรกิจกำลังเผชิญกับผลกระทบอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจสตาร์ทอัพที่เป็นกลุ่มธุรกิจที่ต้องพึ่งพาเงินลงทุน และต้องใช้ฐานลูกค้าขนาดใหญ่ในการเติบโตแบบก้าวกระโดด สำนักงานกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐ สำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ควบคู่กับการส่งเสริมและพัฒนาขีดความสามารถให้กับธุรกิจ SME จึงเกิดเป็นโครงการประกวดการพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจเริ่มต้น หรือ Catalyst Startup 2021 เร่งศักยภาพสตาร์ทอัพยกระดับนวัตกรรมไทย เป็นหนึ่งในโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการ SME และธุรกิจสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ทั่วทั้งประเทศ ได้มีเวทีในการแสดงผลงานสุดยอดนวัตกรรม ภายใต้โจทย์ BCG Model เพื่อสร้างโอกาสในการได้รับการร่วมลงทุนกับหน่วยงานหรือบริษัทชั้นนำของประเทศ ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจก้าวสู่การเป็นยูนิคอร์นของประเทศ จากกิจกรรมพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 และการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ได้มีผู้ประกอบการทั้ง SME และธุรกิจสตาร์ทอัพให้ความสนใจและสมัครเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนกว่า 60 ทีม จาก 4 โจทย์การแข่งขัน คือ การจัดการหมุนเวียนและยั่งยืน Sustainable and Circular Efficiency อุตสาหกรรมศักยภาพอัจฉริยะ Smart Potential Industry อุตสาหกรรมสุขภาพและการแพทย์อัจฉริยะ Smart Medicine and Health และเกษตรกรรมอัจฉริยะ Smart Agriculture
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ทุกท่านคงรู้ว่าวิกฤตของประเทศตอนนี้ก็เป็นเรื่องของโควิด -19 นะครับ แต่ ธุรกิจยังต้องเดินนะครับ ธุรกิจที่จะสามารถเดินได้โดยอิสระก็คือธุรกิจส่วนตัว เพราะฉะนั้นธุรกิจส่วนตัวเหล่านี้ จะต้องรับการสนับสนุนแนะนำให้อยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมเล็งเห็นถึงเรื่องของการสร้างวิสาหกิจเริ่มต้น หรือสตาร์ทอัพ โครงการในวันนี้ที่เราเปิดตัว Kick Off เนี่ย Catalyst Startup 2021 เนี่ยเจตนาต้องการสร้างสตาร์ทอัพอย่างมีนัยยะ นะให้เขาเติบโต อย่างมีการ teach มีการแนะนำ มีการบ่มเพาะนะครับ โดยมีพันธมิตรนะครับเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับ
และมีเพียง 35 ทีมเท่านั้นที่ได้ผ่านเข้ารอบไปสู่กิจกรรมการนำเสนอไอเดียทางธุรกิจ Online Demo Day ซึ่งได้รับเกียรติจากหน่วยงานพันธมิตร ภาครัฐ และภาคเอกชน มาร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณา และคัดเลือกทีมที่มีศักยภาพจำนวนทั้งสิ้น 12 ทีม เข้าสู่กิจกรรมนำเสนอ และการประกวดนวัตกรรม Online Pitching Day และนี่คือเวทีที่เปิดโอกาสให้สตาร์ทอัพทั้ง 12 ทีม ได้ผ่านการคัดเลือก ได้มีโอกาสนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการนวัตกรรมต่อ Big Ventures จากบริษัทชั้นนำแนวหน้าของประเทศไทย ผลการแข่งขันสามารถคัดเลือก 4 ทีมชนะเลิศในแต่ละโจทย์คือ 1. ทีม Support จากบริษัทบางซื่ออุตสาหกรรมจำกัด ชนะเลิศในโจทย์การแข่งขัน Smart Potential Industry กับแพลตฟอร์มที่เข้ามาช่วยผู้นำเข้าส่งออกบริหารงานขนส่งระหว่างประเทศผ่านช่องทางออนไลน์ 2. ทีม l e w e s Tech จากบริษัท l e w e s Tech จำกัด ชนะเลิศในโจทย์การแข่งขัน Sustainable and Circular Efficiency กับผลิตภัณฑ์เส้นเชือกพลาสติก Composite Recycle 3. บริษัทสเต็ปโซ ทีมสเต็ปโซจากบริษัทสเต็ปโซจำกัด ชนะเลิศในโจทย์การแข่งขัน Smart Medicine and Health กับผลิตภัณฑ์ซอฟต์แวร์และอุปกรณ์ตรวจคัดกรองเซลล์มะเร็งปากมดลูก โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI 4. ทีม9ไร่ จากบริษัท9ไร่ Business Solution จำกัด ชนะเลิศในโจทย์การแข่งขัน Smart Agriculture กับแพลตฟอร์มอัจฉริยะสำหรับการจองโดรน เพื่อการเกษตรสำหรับงานฉีดพ่นผ่านระบบสมาร์ทโฟนสำหรับเกษตรกร ซึ่งแต่ละทีมจะได้รับเงินรางวัลจากทางโครงการจำนวน 15,000 บาท เงินทุนค่าใช้บริการ Online Enterprise System รายละ 10,000 บาท จากบริษัท Life Fincorp จำกัด และได้รับคูปองการใช้บริการหัวเว่ย Cloud Credit ทีมละ 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 300,000 บาท และยังร่วมเป็นพันธมิตรกับหัวเว่ยคลาวด์พร้อมได้รับการสนับสนุนทางธุรกิจ จากผลความสำเร็จ โครงการ Catalyst Startup 2021 เร่งศักยภาพสตาร์ทอัพ ยกระดับนวัตกรรมไทยครั้งนี้ เป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME และผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพที่ผ่านเข้าร่วมทั้งกิจกรรม Online Demo Day ทั้ง 35 ทีม และ Online Pitching Day ทั้ง 12 ทีม ได้รับการร่วมลงทุน หรือได้รับสินเชื่อจากหน่วยงาน หรือบริษัทชั้นนำที่ร่วมกิจกรรม และสามารถประมาณการวงเงินลงทุน หรือวงเงินได้รับสินเชื่อ รวมไม่น้อยกว่า 50 ล้านบาท และนี่เป็นเพียงหนึ่งในกิจกรรมที่กระทรวงอุตสาหกรรม ได้ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ยังมีกิจกรรมหรือนโยบายอื่น ๆ อีกจำนวนมาก ที่จะสามารถช่วยเสริมศักยภาพ และยกระดับการพัฒนาเทคโนโลยี และนวัตกรรมให้แก่ภาคธุรกิจได้ ผู้ประกอบการที่สนใจ สามารถติดตามข่าวสารโครงการดีๆ ของกระทรวงอุตสาหกรรมได้ที่ www.industry.go.th หรือ Facebook Fanpage กระทรวงอุตสาหกรรม คุณจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเทคโนโลยี และนวัตกรรมของประเทศไทย